พบกันอีกแล้วช่อง KAP Network ทางเรามีอุปกรณ์รุ่นใหม่มาแนะนำ เป็นเราเตอร์สวิตช์ CRS326-4C+20G+2Q+RM ค่ะ ตอบโจทย์การใช้งานทุกไลฟ์สไตล์ ไม่ว่าจะเป็นบ้าน สำนักงานขนาดเล็ก ขนาดกลาง ขนาดใหญ่ และสตูดิโอค่ะ ยกระดับทุกการใช้งานของคุณไปอีกขั้น ด้วยอุปกรณ์ตัวท็อปสุดล้ำ ที่พร้อมพลิกโฉมทุกการใช้งาน ไม่ว่าจะการทำงานแบบส่งไฟล์ขนาดใหญ่ การสตรีมเกม ไลฟ์สด สตรีมวิดีโอ Data Center ระบบเซิร์ฟเวอร์ Cloud Router Switch CRS326-4C+20G+2Q+RM รุ่นใหม่ มีพอร์ต 2.5 จิกมาให้ใช้งานถึง 20 พอร์ต รองรับการใช้งานได้หลากหลายอุปกรณ์ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์เดิมที่มีอยู่แล้ว หรืออุปกรณ์รุ่นใหม่ และในอนาคต รองรับการใช้งานความเร็วสูง รองรับแหล่งจ่ายไฟมากถึง 2 ช่อง เพื่อความเสถียรในการใช้งานแบบต่อเนื่องและไม่มีสะดุด รองรับการใช้งานร่วมกับสายไฟเบอร์ออปติก ความเร็ว 10 จิก และมาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Router OS เวอร์ชัน7 ระบายความร้อนด้วยพัดลม 2 จุดติดกับ Heatsink ทำให้การใช้งานเสถียรมากยิ่งขึ้น ต้องการอุปกรณ์เสริมติดต่อแอดมินได้ทันทีที่ Line ID KAP Network แล้วเจอกันในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะ ข้อกำหนดและเงื่อนไขบริการต้องเป็นไปตามบริษัทกำหนด หรืออาจจะมีเปลี่ยนแปลงและบริการ โดยไม่ต้องแจ้งให้ผู้ใช้ทราบล่วงหน้า